หลายคนนะครับกำลังออกแบบบ้านอยู่แล้วกำลังคิดว่าอยากจะมีกันสาดไว้หน้าบ้าน เพื่อว่าป้องกันฝนสาดเข้าหน้าต่างเข้าผนังบ้านนะครับส่วนที่ยื่นออกมาจากตัวบ้านแล้วก็ไม่มีเสานะครับตัวนี้เราเรียกกันสาดครับ3กันสาดที่นิยมทำกัน 1. กันสาดปูนจะนิยมทำความยาวประมาณ 1 เมตรจากตัวบ้านครับเราเรียกภาษาช่างว่าปีกนกครับกันสาดชนิดนี้จะทำให้บ้านเนี่ยมีมิติที่เหลี่ยมคมสวยงามขึ้นมา และดูมีความทันสมัยขึ้น ข้อดีของกันสาดปูนนะครับก็คือเป็นกันสาดที่ไม่ค่อยรั่วครับแต่ข้อเสียก็คือใช้งบประมาณในการก่อสร้างที่สูง 2. กันสาดเมทัลชีทเป็นกันสาดต่อเติมครับอาจจะต่อเติมแค่เฉพาะตรงหน้าต่างอย่างเดียว หรืออาจจะต่อเติมตลอดทั้งแนวเลยก็ได้ ข้อดีของกันสาดชนิดนี้คือทำง่ายทำไวและราคาถูก แต่ว่าข้อเสียก็คือกันสาดชนิดนี้เสียงดังครับ 3. กันสาดหลังคาโพลีเป็นหลังคาแผ่นใสๆข้อดีของแบบนี้ก็คือมีความโปร่งแสงครับและสามารถติดตั้งได้ง่ายครับมีน้ำหนักที่เบาและติดตั้งได้เร็ว ข้อเสียก็คือกันสาดชนิดนี้เมื่อโดนแดดไปนานๆก็จะมีการเสื่อมสภาพและมีการผุการกร่อนเกิดขึ้น แล้วบ้านคุณล่ะครับ ติดกันสาดหรือเปล่า ส่วนตัวช่างหนึ่งนะครับจะชอบกันสาดแบบปีกนกปูนครับเพราะว่าจะทำให้บ้านดูทันสมัยขึ้น คุณอาจจะคิดว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญครับแต่คุณรู้ไหมครับว่าถ้าคุณออกแบบบ้านตั้งแต่ตอนต้น แล้วคุณไม่ได้แจ้งผู้ออกแบบว่าจะติดกันสาดแต่พอติดกันสาดเข้าไปบ้านก็จะดูหม่นหมองขึ้นมาทันทีเลยครับเข้าไปดูแบบบ้านสวยๆได้ที่เว็บไซต์โกดังแบบบ้านครับก็จะมีกันสาดติดให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนออกแบบเลยนะครับชอบแบบไหนทักไบโอสอบถามได้เลยครับ